สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดีตอนเย็น สวัสดีทักทายเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ เมนูอร่อยเย็นนี้ครับ ปลานิลผัดขึ้นฉ่ายครับ ปลานิลผัดขึ้นฉ่าย เนื้อปลาเราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็สับเป็นแว่นแบบนี้นะครับ เราจะมาทำการทอดก่อนนะครับ โดยการ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปก่อนครับ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปก่อนประมาณนี้พอครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ปลานิลผัดขึ้นฉ่ายนะครับ วันนี้เมนูอร่อยเย็นนี้ครับ โรยแป้งทอดกรอบที่ตัวปลาเวลาทอดเราจะได้ไม่ทอดติดกระทะนะครับ เนื้อปลาจะได้ไม่ติดกระทะ น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็นำเนื้อปลาลงไปทอดเลยครับ ร่อนกระทะนิดหน่อยครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเนื้อปลาของเราจะเหลืองสุกนะครับ ปลาทอดของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักออกพักใส่ตะแกรงไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำมัน ขั้นตอนต่อมาครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ ใส่กระเทียมสับครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนแล้วค่อยปรุงรสชาติครับ กระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ปรุงรสชาติเลยครับ เต้าเจี้ยวครับ ซอสปรุงรสครับ ซอสหอยครับ น้ำตาลทรายครับ ผงชูรสครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ ชิมรสชาติดูครับ ชิมรสชาติดูแล้วก็เพิ่มเติมตามต้องการเลยนะครับ เพิ่มเติมซอสปรุงรสนิดหน่อยครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ ได้รสชาติตามต้องการแล้วนะครับ ใส่เนื้อปลาที่เราทอดไว้เลยครับ ตามด้วยขึ้นฉ่ายครับ ผัดต่อเลยครับ ผัดแค่พอขึ้นฉ่ายสุกนะครับ กลิ่นหอมมากครับตอนนี้ ปลานิลผัดขึ้นฉ่าย เมนูอร่อยเย็นนี้ครับ หอมมากครับตอนนี้เมนูอร่อยเย็นนี้นะครับปลานิลผัดขึ้นฉ่ายพร้อมเสิร์ฟแล้วครับปิดแก๊สเลยครับ